สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม นี้อีกเช่นเคย นะ ก็คือเกมอะไรแล้ว Elemental Dungeon โอ้ไม่ใช่ Map Elemental Dungeon ครับผม เกม Roblox นี่แหละ ลืมการเปิดตัวไปแล้ว โอเค วันนี้ก็คืออยากจะมาลง dungeon เฉยๆนะ ก็ไม่รู้จะ ลง dungeon ที่ไหนดี ก็เลยอยากจะมาลง dungeon แบบนี้ นะครับ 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 นี่ก็คือ สิ่งประดิษฐ์ที่ ผมสร้างขึ้นมาเองนะ นี่คือบ้านผมนะ สามารถเข้าไปได้นะ ที่จริง แต่ตอนนี้ผมปิดประตูอยู่ ก็คือไม่อยากให้ใครมาเข้าครับผม ก็คือบ้านผมเอง บ้านผมจะมี3หลังนะ นี่คือหลังแรก หลังแรกเอาไว้ ใส่ของครับผม ในนี้ก็จะมี ปลาทูอยู่ ปลาทูตัวใหญ่ครับผม เสร็จก็ อันนี้ก็ ตรงกลางก็จะเป็นบ้านครับผม บ้าน ในนี้ก็ไว้ให้คนนอนอะไรประมาณนี้ ที่3ก็ ที่จริงอันนี้เป็นทางอุโมงค์นะ อุโมงค์เข้าไปได้ แล้วก็จะมีห้องแลบก็คือผมจะวิจัยเกี่ยวกับ การ นอนยังไง ให้หลับสบายที่สุด ครับผม ก็คือไปเจอมาเนี่ย ไม่รู้ไป นอนยังไงให้สบายที่สุดก็คือการนอนในโรงครับผม เฮ้ย เฮ้ย ผมเข้าดันเชียนแล้ว ผมยังพูดไม่เสร็จอีก โอเคครับผม เมื่อตะกี้ผม พูดไปถึงไหนแล้วไม่รู้ แต่รู้ๆก็คือผมมาเจอ อุกกาบาตที่ มันตกมาจากฟากฟ้าครับผม ฝั่งนู้น ฝั่งนั้น ลงมาจนถึงตรงนี้ นี่ก็คืออุกกาบาตที่ผม ได้ปล่อย ออกมาจาก ตรงนี้ครับผม จากตรงนั้นเลย โอเค ครับผม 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 EP นี้ก็ไม่มีอะไรครับผม แค่อยากจะมา ลงดันเจียนที่จริงก็อยากจะลงนะ แต่ขี้เกียจลงนะ ครับผมนี่ก็คือไข่ของผมนะ ผมได้ฟักออกมา จากอันเนี้ย ผมได้ฟักออกมาปุ๊บ แล้วก็ผมลืมตาขึ้นมา แล้วผมเจออันนี้เป็นอันแรกนะครับ ก็คือปราสาท ที่จริง จะเรียกได้ว่ามันเป็นบ้านผมก็เลยก็ได้นะ แล้วผมก็มาเห็นเพื่อน เพื่อนเพื่อนยืนนิ่งอยู่ ไม่รู้ยืนทำไม แล้วมันทำหน้ามันเหมือนจะตายนะครับผม ผมก็เลยใช้พลังปล่อยไปครับผม และเพื่อนๆก็ยังไม่ตาย ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว การที่จะปลดปล่อยไอ้พวกนี้ออกมาเดินได้ มันน่าจะดีนะผมว่า ใครก็ได้ครับ ช่วยปลดปล่อยเหล่าพวกพ้องของผมที่ยึดติดอยู่ตรงนี้ด้วย ช่วยทีครับผม และนี่ก็คือหมู่บ้านช่างตีเหล็ก ที่จริงผมเป็นเพื่อนกับคนนี้นะ เพื่อนกับไอ้หน้าลิงเนี่ย มันชื่อว่า ไอ้ควายครับผม มันชื่อว่าไอ้ควาย แต่มันหน้าเหมือนลิง ครับผม ผมได้พูดคุยกับมัน มันพูดว่า มึงไปไกลๆครับผม มันพูดแค่คำนี้คำเดียวเลย และเราก็ได้เป็นเพื่อนกันเลยครับผม เป็นไงล่ะ มึงไปไกลๆ ไปไกลๆก็ได้ครับ ไปไกลๆแล้ว ไปแล้ว